เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับผม Ananmoney ขอให้ทุกคนมีเงินนับอนันต์นะครับผมอันนี้เป็นกล่อง Mystery Box Mike Tyson นะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับผมสามารถเข้ามาจับจองได้แล้วแต่บุคคลนะครับผมไม่ใช่การแนะนำทางการเงินแต่อย่างใดนะครับผม อีกสองวันอีก อ่าสองวันสิบหกชั่วโมงนะครับนับจากวันนี้นะครับผมวันที่สามก็อีกสองวันก็จะประมาณวันที่ห้านะครับ อืมใช่ไหมวะ วันอันน่าจะตกวันที่ห้าหรือวันที่หกเนี่ยนะครับโดยประมาณนะครับผม ถามว่าทำไมผมถึงไม่อัปเดตในช่วงเวลาวันวันหนึ่งในการเข้าถึงนะครับผมมองว่าสองวันเนี่ยกำลังดีนะครับใน Mystery Box นะครับของ Binance ราคาตกที่ สี่สิบสี่ บี ยู เอส ดี นะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับผมก็เตรียมเงินกำเงินไว้นะครับผมประมาณ สามสี่สิบสอง อืม พันสองร้อย บาทนะครับผม ใช่ไหมวะ เวลาช่วงง่วงนอนจะพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผม แต่อ่าเดี๋ยวนะติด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 ใช่ครับพันมาพันพันสองพันสามนะครับโดยประมาณนะครับผม อ่าฮะ เพื่อความชัวร์ฮะ อ๋อพันสี่อ่ะ เอาตีนะเป็นพันห้าต่อกล่องนะครับผมถามว่ากล่องนี้คุ้มไหมในการเปิดนะครับผมผมมองว่ากล่องนี้ไม่ได้อืมค่อนข้างราคาค่อนข้างค่อนข้างแพงกว่าที่คิดไว้นะครับผมในการที่จะเข้าซื้อนะเพราะว่ากล่องนี้เนี่ยระดับที่ Gold Silver Bronze นะครับผมจะได้ Collection NFT นะครับผมแล้วก็ art จาก Henrik อายีนะครับผม อย่างที่คุณเห็นนะครับเนี่ย Henrik อายีนะครับก็คือนั่นแหละที่เราเห็นนะครับ ส่วน เป็น Free Airdrop นะครับที่เพิ่มอาจจะเป็นเพิ่มเติมขึ้นมานะครับผมซึ่งผมมองว่าตรงส่วนนี้เนี่ยที่ add เข้าไปใน Mystery Box นะครับคนที่เป็นคนที่ถือครอง holder นะครับผมจะมีเว็บไซต์ Connect Connect เว็บไซต์นะครับผมต่างหากนะ ก็จะได้รับไปนะครับผมส่วนเว็บไซต์นั้นผมยังหาไม่เจอว่าเว็บไซต์อยู่ตรงไหนนะครับผมซึ่งอาจจะอยู่ในตัวเว็บไซต์ของอ่า อาจจะเป็นของตัว AirDrop ของตัว Henry อาเยนะครับผมอาเยนะครับผม ก็เป็นได้ หรือไม่ก็เป็นเว็บไซต์ของตัว หลักนะครับผมของตัว Meta Curio นะครับผม เข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ อืม ขออนุญาตไปดูสักแป๊บนะฮะ อ่าฮะสงสัยจะใช่นะครับผมต้องเป็นของ Meta Curio นะครับผม ที่เอา อ่าจริงด้วยอย่างที่นี่เลย เป็น Meta Curio นะครับผมแต่ เอเจนซี่การตลาดที่ดู ทำไมดูบางบางจังเลยว่าคนทุกคนเข้าติดตาม สำหรับใครที่ชื่นชอบก็มาดูได้นะครับผมถามว่ากล่องนี้มันค่อนข้างเกลือไหมนะครับผมระดับของกล่องก็ไม่ถือว่าต้องใช้คำว่าดวงดวงพอสมควรนะฮะเพราะว่าจะได้แบบสิบห้ากับสามสิบห้านี่ ถามว่าคุ้มค่าไหมผมว่าถ้าได้ระดับสูงๆเนี่ยแบบตัว ตัวโกรฟถุงมือชกมวยอย่างเงี้ยครับผมเสื้อเชิ้ตหรือของต่างๆเนี่ย Platinum Diamond เนี่ย ว่าราคามันโดดกว่าที่เราคิดไว้นะครับผมเป็น Special Edition ไมค์ไทสันเนี่ยยังไงก็ราคาพุ่งฮะมันพุ่งมาโคตรๆแหละครับผมในความคิดของผมนะเพราะว่าไมค์ไทสันก็เป็น ระดับ ระดับโลกคนหนึ่งนะครับผมที่เป็นนักมวยที่ถ้าพูดถึงปอนด์ต่อปอนด์เป็นคนที่เก่งที่สุดในรุ่นของเขานะครับผมช่วงเวลาหนึ่งนะใช้คำว่าช่วงเวลาหนึ่งนะครับผมเพราะว่า ในต่อไปในอนาคตอาจจะมีคนมาล้มเขาได้นะครับผมโดยคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผม ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนับจากนี้นะแล้วก็สำหรับใครที่สนใจก็มาดูได้นะครับแน่นอนที่สุดว่าผมย้ำเสมอนะครับว่ากล่องนี้เนี่ยซื้อมาไม่คุ้มที่จะเอาไปขายต่อนะครับผมเพราะราคามันค่อนข้างแพงนะครับผมและกล่องนี้ถ้าจะเปิดก็ถือว่าเสี่ยงพอสมควรนะครับในการที่คุณจะเข้าถึงมันนะครับผม อย่าใช้ความโลภในการตัดสินใจอะไรก็ตามนะใช้ความชอบของคุณนะครับผมสำหรับผมถ้าจะเก็บไว้จริงๆก็ต้องดูก่อนว่าผมชอบมันจริงๆหรือเปล่านะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมนะครับผมย้ำเตือนเสมอนะอย่ากู้มาลงทุนเด็ดขาดนะครับผม สวัสดีครับ